เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเรือพิฆาตเป็นไงล่ะ
ถอยทำไมล่ะ <laughs> เอ้ยถอยทำไมล่ะดัน
อืมวิ่งถอยหลังแม่งเลย
<laughs> ทำไมไม่ไปหน้าเดี๋ยวพี่คาด
<laughs> ฮะยิงหนังสติ๊กยืดก่อน
<laughs> มาเดี๋ยวผมดุนตูดไปให้เอาว่า
<laughs>
ผมเดินหน้าเนี่ยผมจะไปดันตูดพี่นะแต่พี่ไม่ยอมไปหน้า ขอจังหวะไปก็ไปซะเร็วเชียว
เรือมันเล็กอะ พะล่วงลางปืน
แล้วมีพี่เรือพิฆาตลำเดียวผมเรือประจันบานลำเดียวที่เหลือลาดตระเวนหมดเลย เอ้ยเรือผิดทาง ผมต้องจัดการเรือละไอเรือประจันบานฝั่งโน้นก่อน เพราะมันมีลำเดียวถ้าเคลียร์หมดเพื่อนก็จะสบายไปด้วย ผมคิดอย่างนั้นไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านะ แล้วผมจอดยิงด้วยนะ
เอาเพื่อน มึงวิ่งเรือไม่ได้ดูเกาะเลยเหรอ อืมกูครอบควันแน่
พี่ระวังตอร์ปิโดพี่
กูเลี้ยวอยู่เนี่ย โดนลูกเดียวอ่ะ
โอ้ยรอดว่ะเพื่อนดักไว้ให้หมดเลย
ไม่เพื่อนมาตัดหน้าให้ลูกหนึ่ง
เออเพื่อนดักไว้ให้ ตอร์ปิโดมาหาผมละ อ๋ออยู่ข้างหน้าไอ้ที่ลงรอดรอดจากพี่แล้วแหละ ผมโดนตอดจากข้างหน้าว่ะพี่ต้องถอยหลังว่ะ reload นานเกินบางทีเออนั่นแหละ โดน บอกเลยกระจุยกระจาย โอ้พี่ปาดยิงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ <laughs>
เรียบร้อย
เอาสิ กูปาดยิงแม่งดื้อๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอ้บักคนี่ตอดผมอ่ะพี่ ตอดใครตอดใคร เรือไปหน้าดิ เรือยูเทิร์นช้า
เดี๋ยวนะ เรียบร้อย แตก
ใครแตก
ไม่ ไม่ใช่กู
ตกใจนึกว่าพี่แตก ลาดช็อต ลาดจากระยะไกลด้วย โดนได้ด้วย เอาได้อีกลำหนึ่ง
อืม เหลือลำเดียวเลยมึง
และลำเดียวผมยิงถึงด้วยเจ็ดกิโลจุดเจ็ดจุดเก้า
เอาเลย
โอ้โห โดนแค่สองนัดเกือบหมดหลอด
อืม
ผมว่าผมเคลียร์ละ ยิงก่อน โดนไหม โดนอยู่แล้วล่ะ
แปะแปะ
เรียบร้อย
เอ้าโผล่แม่งในอีกลำหนึ่ง
เหลืออีกลำหนึ่งเหลืออีกลำหนึ่งเหลืออีกลำหนึ่ง อยู่หลังเกาะอยู่หลังเกาะ ซึ่งผมน่าจะไปไม่ทันละ
หนีว่ะ
จะหนีไปไหนผมมาเร็ว
เออ จะหนีไปไหนวะ
ใช่
Autopilot mode enabled.
ควันใช้ได้ บูทเครื่องเลยอีกสามสิบวิ
ผมไม่มีอะไรให้ใช้แล้วพี่ แต่ผมวิ่งอยู่สิบแปดอะ เร็วสุดแล้วสิบแปดพี่
อ่าฮะ แวบว้าวเฝ้าว
บาดยิงตอปี้เหรออยากไปดูมุมนั้นจังอืมโอ้โหยิงออกไปแล้วโดนไหม
ไม่โดน <laughs> ยิงก่อน
อ้าว
Autopilot mode disabled.
มันก็จะแตกแล้วนั่นน่ะเหลือนิดเดียวเอง
โอ้ย
เฮ้ยยิงไม่ได้ ให้พ้นเขาก่อนเดี๋ยวจะลาสช็อตข้ามเขาโชว์พี่เชาซะหน่อย โอ๊ต <laughs> ไม่ทันว่ะ
<laughs>
จะลาสช็อตซะหน่อย
เฮ้ยอย่างน้อยเรือหลวงพระล่วงกูก็รอด
ผมเล่นไม่รอดเลย